โอ้ย ปวดหลังจริงเลย ต้องถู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 
ซื้อทีวีใหม่โคตรสนุกเลยเฮ้ยลุงเจ็บหลัง
เฮ้ย โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้วเจ็บหลังไม่หมดเลยตาเอ้ย
ลุงลุงลุง
อะไรอะลุงปวดหลัง
ลุงเดี๋ยวผมว่า
อะไร
ผมจะพาลุง นะลุง
อะไรนะ
บอกว่าผมจะพาลุงไปดักกระดูกอะ
เออถ้าได้ก็ดี
ไปกับผมไหมลุง
เออได้ได้ได้
เดี๋ยววันนี้
โอเคไปไป โอ้ยจะได้หายปวดหลังสักทีหนึ่ง ไม่งั้น
ผมจะต้องปิดไฟช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีต้องปิดไฟประหยัดไฟสักก่อน
ค่าไฟแพง
ใช่แล้วลุง
ไปโอ้ยจะ
วันนี้ผมเป็นคนดี
โอเคโอ้ยจะได้หายปวดหลังสักทีหนึ่งอ้าวนั่นไหนรถอ่ะเดินไปเหรอ
เดินไปก็ได้ลุง
เออไม่เอา
เราได้ออกกำลังกาย
โอเคไป
ช่วงนี้ต้องช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะลุงราคาน้ำมันจะตาย
เออ เออเออ
น้ำมันก็เริ่มแพง
เออเออ เออเออโอ้ยปวดหลัง โอ้ยโอ้ย
โอเค แบบผมก็ได้ลุงแบบผมก็ได้
โอเค ไหน ไปไปไป
ลุงมีร้านไหนที่ถูกใจยังลุงเดี๋ยวผมพาไป
ก็มีอยู่อ่ะ ข้างๆร้านเกมอ่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่แล้ว เล็งไม่นานแล้วแต่ไม่มีตังค์ ตังค์หมดแล้วไง มีเด็กขโมยไปเติมเกมอ่ะ
นี่ผมอยากรู้จริงๆเนี่ย
ไม่รู้ใคร
ผมอยากรู้จริงๆเนี่ยว่าเมื่อก่อนลุงปวดหลังขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ประมาณนั้นน่ะ แต่ไม่เท่าขนาดนี้
โอ้โห
โอ้ย
ไปถึงแล้วลุง
โอ้ไกลแล้ว นั่นน่ะร้านข้างบนร้านเกมอ่ะ
อ๋อนี่ร้านนี้เหรอลุงร้านนี้เหรอ
ไม่ใช่ผิดร้าน ไม่ใช่เอ้ยเดี๋ยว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 
นี่ ลุง
เออ
สีชมพู
ไม่ใช่
ร้านนี้เหรอลุง
บนร้านเกมอ้าวแล้วนั่นใครอ่ะ
อ๋อหรือว่าจะเป็นพนักงาน
บนร้านเกม นั่นพนักงาน
ลุงคุณเล่นเกมไม่บอกผม
แล้วบนร้านเกมมันเป็นอย่างนี้ไงวะ โอ้โอ้โอ้
ขอโทษขอโทษลุง
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
โอเค
โอ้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 ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยวันนี้จะรอดไหมเนี่ย ป่านนี้พนักงานมันเปื่อยหมดแล้วมั้ง
ลุง
เออ เออ
เดี๋ยวนะครับ
Love I need your love
เอ้ย
Making me so making that ไอ้หมอ โอ้ขอโทษค่ะสวัสดีค่ะมาทำอะไรคะ
มาดัดหลัง
ผมพาลุงมาดัดหลัง
จ้า อ๋อ
เออ
ใคร มาดัดหลัง
ลุงเอง
คุณลุง
โอ้โอ้ยไม่น่ากระโดด
ขอบัตรประชาชนหน่อยค่ะ
ลุงผมไปตามบ้าเหรอ
โอ้โห แต่ก้มลงไปหยิบ ก้มลงไปหยิบในกระเป๋า ค่อยๆเลื่อน
ชื่ออะไรคะอ๋อไม่ต้องเอาอะไรก็ได้ค่ะบอกชื่อมาเลยค่ะเอาชื่ออะไรคะ
ค่อยๆ เอามาจากออกจากกระเป๋า ลุงปราทีป
โอเคค่ะลุงปราทีปมีนามสกุลไหมคะ
จุกรู
นามสกุลจุกลูอายุเท่าไหร่คะ
60
อายุ120 ปีครับ
เออ120
ขอทวนนะคะชื่อปราทีปนะคะนามสกุลจุกลูนะคะ
โอ้โหไม่ต้องทวน
นามสกุลจุกลูนะคะอายุ เท่าไหร่นะคะ120 ปีนะคะ
เออ
มาหาหมอข้อหาปวดหลังนะคะ
โอ้ปวดหลังนี่เขาเรียกข้อหาเหรอ
มาดัดหลังใช่ไหมคะ
อะไรนะ
มาดัดหลังใช่ไหมคะ
เออ
โอเคค่ะ เชิญมายืนตรงนี้หน่อยนะคะ
ขาเชื้ออ้าว AI ตอนนี้ยังอยู่อีกเหรอ มึงเห็นโอ้ย
มันเป็นมันบั๊กค่ะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เข้าไปในนั้นค่ะมายืนตรงนี้ค่ะ
อ๋อถ่ายรูปถ่ายรูป
ใช่ค่ะเพราะว่าเราต้องตรวจดูก่อนว่ากระดูกสันหลังของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ขออนุญาตนะคะ
ละเอียดเกิน โอ้ย โอ้โห อือหืออืม อือหือ อือหือ อือหืออืม เอาหัวโขกเสาไฟ อ๋อ
แล้ว
อ๋ออ๋อ
คุณหมอ
อ๋อ
อีหมอ หมอ
โอเคค่ะ ขออนุญาตใช้เวลาประมวลผลสักนิดนึงนะคะ
ไม่ไหวแล้วเอา
อีหมอ
รถวิวแชร์ก่อน
ลุงลุงใจเย็นนะลุงเดี๋ยวลุงได้หลังแล้วแล้วทีนี้ก็เขาจะหายปกติแล้ว
10 วิค่ะ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0นะคะได้ผลแล้วค่ะขออนุญาตไปปิ้น
โอ้ยังไม่ปิ้นอีก วันนี้รอดไหมนะกู
ได้แล้วนะคะตอนนี้นะคะอาจจะค่าใช้จ่ายจะแพงหน่อยนะคะ
เออ
เพราะว่าคุณลุงค่อนข้างสาหัสเลยนะคะกระดูกสันหลังเบี้ยวประมาณ 360 500 องศานะคะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้
ส่วนกระดูกที่คอเบี้ยว320 องศาค่ะ
โหเอ็งไม่เอา
โห
ส่วนที่เท้านะคะกระดูก
360 องศาเลยล่ะ
ดูพลิกแพลงนะคะกระดูกแบบหันไปอีกทางนึงค่ะประมาณสัก
โอ้ โห
456 องศานะคะ ก็ถ้ารวมๆทั้งหมดก็น่าจะ1.5 ล้านค่ะ
โอ้ล้านหน้า
ฮะ
เก็บ
1.5 ล้านเลยเหรอ
โห
เป็นล้านเลยเหรอพี่
ล้านห้านะคะ1.5 ล้านก็คือ มี1 ล้านนะคะ มี5ตัวช่วยนะคะ
เออ
ว่าจะเลือกแบบไหนว่าจะให้ช่วยแบบไหนนะคะ
เออ
ก็คือจะสามารถเลือกกี่อย่างก็ได้นะคะ
เออ
ถ้าจัดกระดูกคอก็ ประมาณสัก1,000ถ้าจัดกระดูกหลังก็2,500 ถ้าจัดกระดูกเท้าก็ประมาณ3,500นะคะแต่ถ้าจัดหมดเลยก็
อ่า อ่า อ่า
น่าจะ หมื่นกว่านะคะ
อ่างั้นจัดหมดเลย เก็บตังค์ที่ไอ้หนูนี่ เก็บตังค์ให้ไอ้นี่
โอเคค่ะ ขออนุญาตทวนนะคะ
เออไม่ต้องทวนแล้ว
จัด หัว1,000
โอ้โห
จัดกระดูกสันหลัง 2,500ส่วนจัดเท้า3,000นะคะ
โอ้โห เออ
ทั้งหมด6,500 บาทค่ะ
หมอครับหมอครับผมว่าไม่ต้องทัวร์ดีกว่าครับเพราะว่าลุงเป็นคนใจร้อนครับ
ไปค่ะลุงค่ะเข้ามาเลยค่ะ
ลุงไม่ได้ใจร้อนลุงหลังจะหักแล้ว
เข้ามานอนในนี้ค่ะเดี๋ยว
ไม่ใช่ว่ารถวีลแชร์
กรุณาอยากเข้ามานะคะ สามารถไปนั่งรอข้างนอกได้นะคะ เดี๋ยวเอาไปที่ให้นะคะ
โอ้ยบักดอนนี่ด่ะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วเอาแล้วหมอมันไปไหนของมันแล้วเนี่ย โอ้ย
นี่ค่ะนั่งได้เลยนะคะนี่ค่ะ
ครับผม
มาค่ะลุงช่วยลุงเองนะคะ
กดเสื้อด้วย
โอ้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  โอ้
โอ้อย่างอะไรเนี่ย กระดูกลุงไม่หักแล้วมั้ง
เออ เออ
มันเป็นเสียงลุง นี่คือเสียงแบบน่ากลัวมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน
โอ้น่ากลัวเลยเหรอครับน่ากลัวเลยเหรอครับ โอ้ยน่ากลัวเลยน่ากลัวเลย โอ้ยน่ากลัวเลย
นี่คือสเปรย์เย็นนะคะจะทำให้ไม่รู้สึกอะไรนะคะ ก็ออกช้าๆหน่อย
โอ้
โอ้สเปรย์เลยโอ้โหหวาดเจี๊ยบเลย โอ้หวาดเจี๊ยบเลย
ก็วัดดูนะคะ
โอ้โหแทงรูทวาร
ก็ ขอถ่ายรูปสักแชร์หนึ่งแชร์นะคะ ลูกค้ามาทำคนแรกนะคะ
โอ้โห โอ้โหคนแรก
เปิดมา10 กว่าปีไม่เคยมีคนมาทำเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นะคะ โอ้ นะคะแบบ สบายมากเลยค่ะจัดจัดจัด
โอ้ โหโอ้โอ้
ไปดีกว่าไปดีกว่า
โอ้
สวนไม่ปลอดภัย
โอ้โหมันต้องใช้ประแจเลยเหรอหมอ
ใช่ค่ะ เพราะว่านี่คือกำลังซ่อมกระดูกสันหลังให้ลุงนะคะ
โอ้โหโอ้โหแทงดูทวารโอ้หมอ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 โอ้โห
เดี๋ยวจะใช้
การคอการคอไปหมด
เฮ้ยนี่จัดกระดูกจะจัดกระดูกที่หัวให้นะคะ
ปุงปุงปุง
ไว้
ปุงปุง
โอเคค่ะ เสร็จไปที่เรียบร้อยนะคะ ขอให้คุณลุง
โอเค
มีความสุขกับการที่ตัวเองได้มาจัดนะคะกระดูกนี้บิดเบี้ยวก็กลายกลับมาเป็นตรงหมดแล้วนะคะ ก็ขอให้โชคดีค่ะ
โอเคมา โอ้ขอบคุณมากเลยนะหมอ
ค่ะด้วยความยินดีค่ะอย่าลืมจ่ายนะคะ6,500
โอ้
บาทนะคะ
ตาลุงเสร็จแล้วโอ้ยปวดคอไงก็ไม่รู้
ลุง
ฮะ
ทำไมหลังลุงแบบนี้อ่ะ
ไม่รู้
ยังแอนเลย
ไม่รู้อ่ะดิ ลุง
จ่ายเงินมาค่ะ
ไม่ได้ลุง เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจ่ายได้ไหมครับพอดีว่าผมลืมพกตังค์
ไม่ได้ค่ะ
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วโอ้โอ้
มีสแกน
ผมก็เลยเอาโทรศัพท์ไปด้วยครับ
โอ้โอ้ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วโอ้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 
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอ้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 ช่วยด้วยโอ้โอ้โอ้ โอ้ยมันตามมาแล้ว โอ้ยลุงวิ่งไม่ได้ลุงวิ่งไม่ได้เลย
หรือว่าไปเร็วดีกว่าลุง
โอ้ยไม่อยู่แล้ว
ไปแล้วลุง
โอ้ยโอ้ยตายช่วยเราด้วย
ลุงอยู่ที่นั่นกับผม
โอ้ย โอ้ย โอ้ยหนักกว่าเก่าอีกโอ้โหตาช่วยด้วยโอ้โห ไม่ได้อยู่แล้วตามมันไปนะตามมันไปนะ
ลุง ผมกลับบ้านแล้วนะลุง
เออเจอกันเจอกัน